จนเป็นที่ยอมรับและรักใคร่ของคนในวงการบันเทิงและประชาชนโดยทั่วไป เคยดำรงตำแหน่งเป็นนายกสมาคมนักแสดงอาชีพ ดาราอาเซียน และที่สร้างความภาคภูมิใจมากที่สุดคือ ได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติเมื่อปีพุทธศักราช 2533 ชีวิตของส.อาสนจินดาอยู่ในวงการบันเทิงจนวาระสุดท้าย โดยภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายที่เพิ่งถ่ายทำเสร็จไปเมื่อวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมา คือเรื่องอำแดงเหมือนกับในชิด รวมเวลาที่ส.อาสนจินดาอยู่ในวงการบันเทิงนานกว่า 40 ปี
ดอกปีบค่ะ
การจากไปของสมชายอาสนจินดาหรือว่าส.อาสนจินดานั้นนอกจากจะเป็นการสูญเสียศิลปินอาวุโสผู้มีความสามารถรอบตัวของแวดวงบันเทิงไทยแล้วนะคะยังนับเป็นการสูญเสียบุคคลผู้เป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมด้วย
ม่านการแสดงที่มีส.อาสนะจินดาโลดแล่นในบทบาทต่างๆอยู่บนเวทีบันเทิงไทยมาหลายสิบปีได้ปิดฉากลงแล้ววันนี้ ตลอดเวลา 54 ปีที่อยู่ในวงการบันเทิงส.อาสนะจินดาคือพระเอกนักประพันธ์ศิลปินชั้นครูที่มีความสามารถรอบตัวและได้รับการยกย่องให้เป็นบุรุษเหล็กแห่งวงการบันเทิง และเพราะการอุทิศผลงานอันทรงคุณค่าที่มอบไว้ให้แก่วงการละครเวทีวงการภาพยนตร์และวงการละครโทรทัศน์ที่มีมากมายนั้นส.อาสนะจินดาจึงได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติจากคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติในปี 2533 และเป็นเจ้าของรางวัลอาเซียนอวอร์ดหรือศิลปินอาเซียนในปีเดียวกัน ในความเป็นศิลปินที่ได้มอบศิลปะความบันเทิงแก่ผู้คนนั้นส.อาสนะจินดายังได้มอบชีวิตที่เป็นตัวอย่างของความถูกต้องรู้หน้าที่และต่อสู้ชีวิตอย่างแท้จริงให้อีกด้วย ตลอดเวลา 72 ปีแม้จะต้องผจญกับมรสุมชีวิตที่พัดโหมกระหน่ำครั้งแล้วครั้งเล่าแต่เมื่อพูดถึงหน้าที่ความรับผิดชอบแล้วไม่เคยมีสิ่งใดที่จะมาสั่นไหวความมั่นคงในความถูกต้องเรื่องนี้ของศิลปินอาวุโสคนนี้ได้
ก็อยากจะสอนเด็กๆรุ่นลูกหลานและน้องๆนะฮะ ว่านักประพันธ์ นักแสดงละครหรือนักแสดงภาพยนตร์เนี่ย คือศิลปินที่ต้องใช้ความอดทนไปอย่างมาก และต้องรู้จักรักษาเวลา ต้องมีระเบียบวินัย คือต้องเห็นว่าประชาชนเนี่ย สำคัญยิ่งกว่าตัวเราเอง เพราะเรา ให้บริการกับประชาชนเราต้องการที่ให้เขามีความสุขสำราญ เราต้องให้เขาอย่างเต็มที่โดยต้องลืมเรื่องส่วนตัวของตัวเอง เหมือนอย่างคำของฝรั่งที่เขาว่า the show must go on
แม้เรื่องส่วนตัวที่มีสภาพชีวิตความเป็นอยู่ย่ำแย่ สุขภาพร่างกายที่ทรุดโทรมหลายครั้งจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด รวมถึงครั้งล่าสุด ที่ป่วยหนักจากการแพ้ยาขั้นรุนแรงเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ส.อาสนจินดาก็ยังคงรับใช้ปฏิบัติหน้าที่ในการเป็นศิลปินของประชาชน และคนดีที่ช่วยเหลือสังคมในทุกๆด้าน รวมทั้งการเป็นผู้นำรณรงค์ไม่สูบบุหรี่จวบจนวาระสุดท้าย นับต่อจากนี้ ส.อาสนจินดาพระเอกนักประพันธ์ คงจะเหลือภาพของบทบาทการแสดงที่ยอดเยี่ยมในแผ่นฟิล์ม และตัวอย่างของการเป็นศิลปินที่ดี คนดีของสังคมให้จดจำเท่านั้น
เดือน และเพิ่งปิดกล้องไปเมื่อวันที่ 13 ที่ผ่านมานี้ หลังจากนั้นยังมีการแสดงค้างอยู่อีกหนึ่งชิ้น คือโฆษณาของธนาคารไทยพาณิชย์ ซึ่งได้ถ่ายทำในส่วนอื่นเสร็จสิ้นลงแล้ว ยกเว้นในส่วนของดาราอาวุโสท่านนี้สำหรับศพของส.อาสนจินดาจะมีการตั้งบำเพ็ญกุศลในวันพรุ่งนี้ที่ศาลา 5 วัดมกุฏกษัตริยาราม โดยจะมีพิธีรดน้ำศพเวลา 17 นาฬิกาค่ะส.อาสนจินดานั้นมีประวัติและก็ชีวิตที่น่าสนใจตลอดกว่า 40 ปี ของการสร้างสรรค์ผลงานทางด้านศิลปะการแสดงที่ผ่านมานะคะ คุณวราพรเจริญพนิชมีรายละเอียดค่ะ
ส.อาสนจินดาหรือสมชายอาสนจินดา ศิลปินแห่งชาติปี 2533 สาขาศิลปะการแสดง ได้เสียชีวิตลงแล้วด้วยวัย 71 ปี หลังจากที่ทนทรมานจากอาการเจ็บป่วย ซึ่งเริ่มต้นด้วยการแพ้ยาปฏิชีวนะอย่างรุนแรงเมื่อกลางปีที่ผ่านมา และได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลรามาธิบดี ซึ่งในครั้งนั้นอาการแพ้ได้ทำให้ผิวหนังไหม้เกรียม และมีอาการข้างเคียงต่างๆเกิดขึ้นอย่างมาก ซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้น1คนในล้านคนเท่านั้น และยังมีโอกาสรอดชีวิตน้อยมาก ซึ่งส.อาสนจินดาได้รับการรักษา และมีชีวิตยืนยาวต่อมาได้อีกเพียงเล็กน้อย ก่อนจะจบชีวิตลงในวันนี้
นาทีสุดท้าย เวลาเกือบ2 ยามตาผมมองอะไรไม่เห็นละ มันเป็นเลือดไปหมด รู้สึกตาเป็นสีแดงไปหมดไฟ ผมเอาไฟข้างในเผาตัวผมเองว่างั้น
ส.อาสนจินดาเป็นนักแสดง นักเขียน เป็นผู้กำกับการแสดง และมีความสามารถที่เกี่ยวข้องกับศิลปะการแสดงหลายแขนง ปาสอเข้าวงการครั้งแรกด้วยการเป็นพระเอกละครเวทีเรื่องดัชนีนาง เมื่ออายุประมาณ 25 ปี และได้สร้างชื่อเสียงให้อย่างมาก หลังจากนั้นมีงานละครเวทีหลายเรื่องติดตามมา เช่นเรื่องความพยาบาท และเรื่องกรุงสถาน จนเข้าสู่ยุคที่ละครเวทีซบเซา ปาสอได้ลงทุนสร้างภาพยนตร์เอง จนทรัพย์สินที่มีอยู่ร่อยหลอลงไปและเมื่อภาพยนตร์ซบเซา ก็หันเข้าสู่วงการละครโทรทัศน์ คุณกันซีนอศรีมเสถียรเพื่อนสนิทคนหนึ่งได้เล่าว่า ปาสอเป็นคนดีมาก เป็นคนเห็นแก่พรรคพวก อบอ้อมอารี ใครขอความช่วยเหลือก็จะช่วยทันที และเป็นที่รักของทุกคน ส.อาสนจินดาเคยได้รางวัลระดับชาติ และรางวัลระดับกลุ่มประเทศอาเซียนหลายรางวัล และวันนี้ถือเป็นวันสุดท้ายที่ปิดฉากการแสดง และปิดฉากงานศิลปะจากศิลปินชั้นครู ส.อาสนจินดาผู้นี้แล้ว
ขอปรารถนาตัวต่อหน้าสื่อมวลชนบัดนี้ต่อประชาชนทั้งปวงว่า ผมจะอุทิศชีวิตของผม เพื่อวงการศิลปินแห่งชาติ สนับสนุน ให้มีมูลนิธิศิลปินแห่งชาติเป็นจริงเป็นจังขึ้นมา เชิดชูศิลปินเหมือนอย่างผมได้รับการเชิดชูและเอาใจใส่ในชีวิตในครั้งนี้ ขอ กราบ ขอบพระคุณ พระสยามเทวาธิราช ที่ยังอยากให้ชีวิตผมมีค่ากับประเทศไทยสืบต่อไป ขอบคุณมาก
วราพรเจริญพานิช ข่าว 9 อสมท รายงาน